มีใครจะกินบ้างข้าวหลามไหมคะ
มึงอย่ามายุ่งกับกู ไปโดดใจน้องไปคันบ่มีเรียกหัน
ล่าสุดไล่หมามาโดดใส่น้องแล้วถูกไหม
ไป
นี่เขาค่อยเอิ้นว่าเผาข้าวหลาม <chuckles> เนี่ยเนี่ย
เผาจนไหม้
<chuckles> เผาข้าวหลามอันเนี้ย
แบบจริงๆเอิ้นมาเผาเนาะ
เออ อันนี้เขาเอิ้นว่าเผาค่อยเป็นเผาข้าวหลาม
จุดไหม
คันบ่ใหม่เห็นบ่เป็นเผาข้าวหลาม เอ้าต้องไปกวนมันบ่ได้กินข้าว
ข้าวก็ยังไม่ได้กิน
อืมแม่นแหละแม่นแหละให้หลานข้อยกินพวกเจ้าบ่ต้องกิน
เอา
หลานเขาบ่ได้กินข้าว
จากตามบางตอนแล้วตัวนี้มันบนนัก บนนักของมันพาบ่ทันแต่บ่ได้มัน
เราบ่ได้กินข้าว
ลงที่บ่ได้
เอาน้ำมาให้เลยสวัสดีค่ะทุกคนสำบายดี ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องพุดทะสอน
ผู้สอน channel
Channel เนาะ
สิงโต
ถ้าหากเข้ามาแล้วก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
หมาเนาะทุกคนเมื่อกี้นี่หมามันสวบเขียดนะ
มาแม่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
มื้อนี้ทับทิมจะพาทุกคนนั่นมากินหยัง
เบิ้งสิงโต
กินข้าวหลามเนาะพอดีว่ามื้อนี้เฮ็ดข้าวหลามเนาะนี่ ข้าวหลามมีเสียพาไปเบิ่งได้บ่
อยู่หัน
ไป
ไปล้างถ้วย
อ่านี่ทุกคนนี่ก็คือบ้านข้าวหลามที่ว่าป้าเพิ่นเผาเนาะเฮ็ดแต่จักโมงนี่ป้าแหละ
โอ้เฮ็ดแต่สิบโมงพุ่นแหละ
โอ้มาซ่าเนาะทุกคนเนาะบ่ทันได้ยัดใส่น้ำซ้ำ ข้าวหลามนี่เอามาแต่ใส่ปลาแหละ
เอาข้าวหลามนี่มาแต่ไสล่ะ
บ่บัง อันบังไม้ไผ่
ฟังอะไรอยู่ก่อ
ฮะ
ไปเด้ ก่อไผ่พุ่น
โอ้ก่อนี้บ่แม่นเนาะแม่นก่อแน่นคอกคอกคุณเนาะคอกไก่
หน้ามันแล้วเหรอ
อืมกำลังกำลังมันบ่ทันสุกเทื่อ
โอ้ อ่าช่วงนี้ก็ช่วงฤดูหนาวเนาะทุกคนเนาะเป็นช่วงข้าว
ป้าค่ะ คอยท่ามาห้าปีแล้วเลยป้า
แม่ล่ะ
ใหม่ปลามันสินะทุกคนนะ
ถ่ามาแต่เกิด
ข้าวใหม่ๆเราก็เอามาเฮ็ดข้าวหลาม
ถ่ามาแต่เกิด
ไม่ท่ามาจนห้าปีแล้วมันยังบ่สุก
ถ่ามาได้ห้าปีแล้วบ่สุกจ้ะโอ้ยอีโตนหลานข้อยถ่าข้าวหลาม
ปิ้งได้จักชั่วโมงแล้วนี่
โอ้ปิ้งได้จักชั่วโมงละ
เผาได้จักชั่วโมงละ
เผาแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งพุ่นเลย
ปิ้งมาจากห้าปีแล้วแหละ
ว้าวไป
เผาตอนสิบสองโมง
โอ้ตอน
สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะเผาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งพุ่นน่ะ
สองชั่วโมงผ่านไปเนาะยังบ่ได้กินนะคะทุกคนนะ
บ่ง่ายบ่ง่าย
เนาะเขาใส่ไฟอ่อนแน่เนาะ
เออใช้ไฟแรงหลายย้านไหม้ไหม้มันไหม้ไหม้ไหม้มันไหม้แล้วมันก็ได้ทิ่มตัวเนาะ
อ๋อ
บ่มันน่ะนั่นอยู่ในแป๊บปี้นี่ป้าป้ากับปี้นี่
พอดีว่าฟืนเฮามันหลายนะทุกคนนะพอดีว่าเอ่อดุดดุดดินตัวนี้เนาะ ดุดดินของป้าเนาะ แล้วก็ตันต้นหมอกต้นไม้ออกมาได้บักหลายนะ อันนี้ไม่ตู้แล้วก็ ซับเป็นน้อยๆไว้เป็นไม้ออยไฟ อันนี้ก็เอาไว้ดังเนาะอุ้ยลำบักใหญ่นึงเฮ็ดหัวก็ได้ในเนี่ยคันสิใหญ่ปานนี้เนาะชมพู่เนาะ หยอง หยองหยองหยองสบายดีไหมสบายดีไหม อ๋อ เดี๋ยวพาไปจอบตุเสยเนาะ ตู้เสยเฮ็ดหยังตู้เสย
โอ้ย เมี้ยนไม้เมี้ยนไรนี่นะจ้า
อืม ตู้เสยทักทายพี่น้องอยู่ต่างประเทศแหน่ไว้
อันนี้ก็ไปดังไฟตัว อันนี้ก็ไปดังไฟตัวอันนี้ก็ไปดังไฟตัวนี่เป็นฟืนตัวนี่
อืม
มาสุมถิ่มมาได้ที่ตาย
โอ้ยอยู่พุ่นกับบักหลาเจ้ายังเก็บไว้อีกบ่นี่นะ
เออกะยามันดังมันอยู่นี่แหละจักสามปีพุ่นแหละ
ป๊าดสามปีพุ่นน่ะ
เออ
เกินไป
มันบ่ได้ซื้อมันดีละจ้านี่สุดไปหาซื้อเขา
อ่ะโอเคซะนะเป็นกำลังใจให้แม่ตู้เด้อแต่ว่าบ่เฮ็ดซอย
เออฟืนนี่แหละดังนะฟืนเขาบ่อึด
เนาะ
อยากได้ไปตัดเอาอันตัดแล้วบ่ให้
เต็มเลย <laughs> ตัดแล้วบ่ให้แม่ตู้ว่ะ
เออเนี่ยอยากได้ตัดเอาแม่หันดิเด้ห้านมันนี่ดังบักดีๆหัน
เนาะ
ตัดแม่
โอ้อย่าฟ้าวเทื่อซะนะ
ตัดแล้วบ่ให้อยากได้ไปตัดเอา
เออ
กินอะไร
เอารถอยากได้น่ะ
กินหยัง เอิ้นกินได้แม่
อยากได้เอาไปตัดดู
ซิมแหน่
ป่านไม่ได้กินนะ
ตัดแล้วบ่ให้เขาก็ว่าความจริงกว่า
ตัวนี้ โอ้พิชช่าสิบเอ็ดสิบสอง
แม่กินไหม ป้าป่านกินละ
วันจะ
กินแล้ว
วันก็ซุ้มให้ละหันให้ทั้งวันก็มาให้
ไม่รู้
ว้าว ว้าวว้าว
หันซุ้มให้สองขวดเรียบ
อ่าเผลอแป๊บเดียวข้าวหลามสุกแล้วนะคะทุกคน
เหลือมากมายจังเลย
โอ้มันใหม่ <laughs> มันใหม่เข่ามาแล้วบ่จัก <laughs> มันใหม่เข่ามาแล้วบ่จักว่าแต่มันบ่สุกบ่สุกแหละ
อ่า
เด้เด้เด้
บังต่อใต้บังต่อตุป้าซื้อมันน่ะมันจะไป
ฟัง
ซับ
ได้เลย
อ๋อตัวนี้มันล้าง
อ่าเนาะตอนนี้กะข้าวหลามปลาแหลกสุกแล้วเนาะข้าวหลามไหม้หรือว่าข้าวหลามสุก
โอ้ยไม่ว่าเลย
กะลำไหม
ข้าวหลามไหม้ตอนนี้กะกำลังพวมพรมน้ำเพิ่นว่าให้มันเย็นๆแล้วเขาก็สิเอามา
เรื่องอะไรแล้วแม่ มันกินมาได้นะ
ซับอันนั้นมันออกอีหยังไปไปลุยไฟไป
ก็หามาได้ห้าปีแล้วได้สิกินข้าวหลามนี่นะ
หามาได้ห้าปีละ
เฮ้ยไม่อย่างนั้นไปเบิ่งลูก
นี่ไกลไฟในย่านไฟออก
ลูกไปเบิ่งแล้วไปตู้มันนะไป
เดี๋ยวมา
ไปไปไปถ่ายอยู่พุ่นไปถ่ายอยู่พุ่น
แม่ค่อย
คุณกันบ้างไหม
เดี๋ยวจังหน่อยเนาะถ้าให้ข้าวหลามเขามัน
หายบอกเอาผ้ามาให้
เอาโซลีล้าง
มันเย็นหน่อยหนึ่งแล้วก็ได้ผ้ามาค่ะสิมาซับซับซับออกเดี๋ยวจังหน่อยกินข้าวหลามกันทุกคน
นี่เราพามันก็ได้นะ ก็ลองฟังเพลงไอ้น่าไม่ใช่ใช่ไหมถ้าสนใจ
โดย
โอ้ตัวนี้ใหม่เมื่อเราบ่จักสมพู่เอ้ยพุ่นน่ะอ้าว
เอาน้ำว่าที่ใดนาง
แต่มาที่มึงดูแก้บ่มาเฟ่
ใหม่เข้าเลยสมพู่ ว่าว่าแต่ไหม้หนาไหม้หนา
ไอ้น่า
หืม
ไปไป
โอ้เอ้ยตัวนี้ใหม่เข้ามาละโอ้ยตายกู
เนาะทั้งเห็ดทั้งจม
ตาย
ไม่เข้าว่าปั่นประทามประทามกิน
บอแล้วอย่าเบิ่งตัวนี้ละ
ว้าย อุ๊ย
ปลาว่าแต่บ่สุกเนาะ
เรียบร้อย ใหม่
เป็นไงล่ะ
ไอ้น่า
เป็นไงล่ะ ว่าแต่บ่สุกเพิ่นน่ะ
ไอ้น่า
โดยมาซิมข้าวหลามสะห้าปีพี่นะว่าแม่
จะกินที่อย่างปิ้งบะปิ้ง
<laughs> ถ้ามาห้าปีแล้วซั่น
มันนี่เนาะ
อ้าวเขาก็ไม่ได้ยินนะนะ
ได้กินพิซซ่าแล้วเด้
ถ้ากินข้าวหลามนะใครพิซซ่ามาให้ล่ะ
น้องซื้อมา
เออ อืมก็ว่าซั่นแหละเขากินขัวมีมื้อตามหาบ้านอยู่ตัวกะคา
อันนี้ใหม่บ่
หากินแกงเขียด
ค่อยว่าอันนี้เอาออกบ่ ฮ้อนบ่
บ่สิฮอดซำเดียวก็ เขาก็เอามา
ไปทุกคน ไปกินข้าวหลามใหม่กันมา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 พิม มาแม่แม่น่ะ
คือยังบ้าเขาย้ายเขายังนั่งไม่ได้เลย
เอาบั้งข้าวหลามมา
โอ้ โหย บ้างข้าวหลาม
แต่เรื่องมาม่า
เนี่ย นี่มาไทยบ้างข้าวหลามมึงสิ
เออ ไหม้มาแล้ว
โอ้ยเผาจนไหม้หมด
จริง กินได้อยู่แบบนี้
ตายกู
กินอย่างมันล่ะไม่ตู้ปะ
ที่โพดที่เหลือกูเห็นว่ามันไหม้โพดแล้ว ว่าแต่บ่สุกผู้อยากก็อยากเกือบตาย
แม่บอกพี่ซ่าอ้าวกินนะ
มันไหม้เธอ
ตายกูอยากอยากเกือบตาย แต่แต่แต่สิไปกินจังไดไหม้จังเสียลูก
กินตัวใสๆมันอีตัวดำไม่ต้องกิน
ระวังสิงโตมาใกล้เลย
ไปกินจังไดอ้าว
อ่ะรีวิวการกินข้าวหลามไหม
แซ่บบ่
อันนี้มายางมาใกล้ๆที
อันนี้อันนี้เขาค่อยเอื้นว่าเบิ้งพี่ข้างเอื้นนั่ง อันนี้เขาค่อยเอื้นว่าเผาข้าวหลาม <laughs> เนี่ยเนี่ย
เผาจนไหม้
เผาข้าวหลามอันเนี้ย
แบบจริงๆเอิ้นมาเผาเนาะ
เอออันนี้เขาเอื้นว่าเผาค่อยเป็นเผาข้าวหลาม
จุดไหม้
คันบ่ใหม่เห็นบ่เป็นเผาข้าวหลาม ฮะ
มันมันสิดีบ่ยาย
ไปกินบ่แม่นบ่ใหม่เนี่ยจ้า มันเลยบ่ใหม่ก็กินตัว
อ่ะ มาเด้อทุกคนข้าวหลามอ่ากินแบบอันใหม่ๆ
เผาข้าวหลามเผาข้าวหลาม อันนี้ค่อยเป็นเผาเผาแท้ๆอันนี้
เป็นไงรสชาติ
มันอยู่แต่ว่ากินลำบากวันหนึ่งมันไหม้
มันเอาไม้อยู่นี่ดิบอกว่าไปเอาสวนน่ะบ่คุณบ่เอา
อืม
เพิ่นเอาไม้เพิ่นหนาเพิ่นก็สุมไฟใส่ว่าซั่น
เออ หมากิน
อันนี้ก็ จิ้มๆไปก่อนแต่ว่าของแซ่บยังเหลืออีกหลายบ้างอยู่เนาะแม่ตู้
ตัวที่ยังบ่ไหม้
เมื่อกี้นี้ เออน่าจะยังบ่ทันไหม้ <laughs> เป็นไงแม่ตู้โอเคอยู่บ่รสชาติ
นี่มันบ่กินนะ
อืม
ผู้ใดเฮ็ด
ปลาดอดกับปลาแหล่
อ้าวแม่ตู้บ่ได้เฮ็ดบ่
บ่ว่า
เด้ของแซ่บมาละ
นี่อู้ตัวนี้เป็นตาแซ่บ
มันต้องเอาตัวนั้น
อ่ะแม่ตู้ของแซ่บปลาแหลวมาให้แล้วนี่น่ะ โอ้
อันนี้ผู้อยากนะบ่ได้กินข้าวหน้างอนหน้างองอยู่ไปข้างหน้า
อึบ
นี่
นี่อุ้ยสวยมาเบิ่งใกล้ๆไว้
อู
อื้มมันก็จะโซไม้มันเนาะมันมีไม้มันสิไปเอาไม้ผู้อื่น
อืม
สิงโตยิ้มออกสิงโต
โอ้ย
ไม้ชมพู่ซะอย่าง
มีโซมามีโซมา
อืม
มีโซบังคลามีโซมา
อ
มากับเจ
นี่
ืม
ญาติอยู่
ตัวนี้
อืมตัวนี้งามไม่กินไหมล่ะ
อ่ะ
เออ ตัวนี้ได้
นี่
พาเครียดบ่ได้กินเลย
ตัวนี้ผ่านสลุย
จะพาบ่ได้เพราะผ้าแขะผ้าอ่อนเอาจับผ้ามันผ้ามันบ่คม
ทับทิมมาแม่ทับทิม เดี๋ยว
อืมพา
เออ
ผู้พันกินข้าวนะ
ความร้อนความร้อนไปพาบ่ได้
เออ
ไม่น่าทุกคนเนี่ย
จังซี่ละวะจังซี่ละวะ
มา
เอ้ามันฮ้อนเด้อเธอ
ว้าว
เป็นไงล่ะซาร่า
ซาลาเอาบ่วงมาอืมบ่ตัดนี่บ่ได้นะ มากินด้วยเอาบ่วงตักกินเอา
เออบอสกี้เอา
อืมค่อยหอ
เอ้า
เฮ้ยสม
คือเข้า
สมน้ำหนัก
อืม
โอ้อันนี้มาพร้อมบวง มาปุ๊บได้กินเลย
อาวุธพร้อม
คือว่าอาจารย์มา มันเฮียแล้วก็บักโต
ว่าไปตรงไม่รู้มันสิเฮียคือบางทีนี่ให้มา
เอาสิตักใส่ถ้วยแล้วไปตักกินเอาเนาะ
อืม
มันฮ้อนอยู่ไหม
ก้มเบิ้งไหมแม่แบบนี้ มันสิเล็มเบิ้ง
อ่ะอีเมซิเลมบึ้งเอาบ่วงบ่
ว้าว
อันนี้เรื่องบักโต
ไม่สิตัวบ่
มึงต่อไปใกล้อีน้องเลยอย่าเพิ่งมึงต่อไปใกล้อีน้องไปอย่าเพิ่งเอ้ยค่อยมึงต่อไปไกลแล้วไป
อู้หลักเป๊ปซี่แล้ว
บักเปื้อน
อืม
จับหมาอีกเนาะ
เตรียม ไปตักเอาน้ำมาล้างมือในห้องน้ำหั่น
บ้า
ซั่นตัว มีบ่เออดิ ได้บ่ได้จักที
บ้าจะบ่เอ้ยค่อย
เอาก็เอิ้นกินอยู่
มากินน้ำกันไหม
เอาก็เอิ้นมากินให้แม่ลูกมากินให้แม่ทักทีมันก็ยังเอิ้นอยู่นี่เด้นี่
มาไว้มาซิมไว้ข้าวหลามไหมไหมเดี๋ยวไว้
เป็นได้ได ตัวบ่ไหม
อันนี้ได้ข้าวไหม้ป่ะ
อืมทำไม
เอามาจะใส่
โอ้ยเขากินข้าวไหม้แต่โดนละ ข้อยก็ยังกินข้าวไหม้แต่โดนแล้วป้าแหล่ไปซื้อมากิน
เขาอาบน้ำ
มื้อละแสน
อืมน้องระวัง
โอ้ยตลาดซื้อ
เขาไปถามแล้วเขาก็ว่าข้าวไหม้แต่ไปมาแล้วหิวหิว
อืมกระดุมมึงมันหอมเขาเอาเม็ดใสคือข้าวเจ้านี่ข้าวไหม้น่ะ
มันบอก
เออ
ดมบ่เป็น
ข้าวไหม้เม็ดคือข้าวเจ้านี่บักสิงโต
เดี๋ยวผู้ท่ากินนะ
จักมา
ล้างมือ
เออ
ไปไป
เรียบร้อย <laughs> ไปแล้ว
ของน้องยาเราไม่ได้กินข้าวยาชมพู่
ไปไปตู้เข้าไปล้างมือไปเรามากินอีกหลายบ้างอยู่ไป
ไปรถไปรถ
เอาตั้งเอามาให้เราเอาให้เราล้าง
ต้องต้องเอาอันนั้นมาให้เรา
กินรถไปเอาไม้มาให้เราเอาไม้ให้เขากินนะ ชมพู่ ชมพู่ ฝึกวันมันไม่ได้กิน
ข้าวก็ยังไม่ได้กิน
อืมแม่นแหละแม่นแหละให้ร้านเขากินเพราะเจ้าบ่ต้องกิน ร้านเขาไม่ได้กินข้าว เราบ่ได้กินข้าว
เอาน้ำมาให้ไปมา เฮ็ดดีต้องให้คนอื่นเห็นน้ำนะทุกคน
ก็จังซี่แหละเป็นลูกเป็นหลานก็ต้องเฮ็ดแบบนี้บ่เป็นไส้สิว่าเจ้าไปเอาค่ะแม่
เออ
เจ้าเฮ็ดค่ะแม่
เออ มีการ
อันนี้แหละค่อยเป็นหลาน
ถ้ากินข้าวหลามเลยนะ
เขาเป็นหลานหักไม่ตู้
แล้วหิวข้าว
อืม
อย่ามาเสนอหน้าเดี๋ยวเก็บก้อนหินมาแบน
โอ้ยอยู่ไปถึงสั้นออกสื่อได้เนี่ย
บนน่ารักเลย
เอฟ ซี
นี่เหรอองค์หญิงทับทิมของทุกคน
อืมนี่แหละ
เอฟ ซี กดไลค์หรือกดอะไรนี่
ตัวเลขเป็นจังซี่ดอกคนตัวเลขมาไปตั้งมาให้เขาล่าง
ว้าขอบใจสุดจุด แม่เขาได้
ชื่อเขาให้ขายอีก
มันแม่เจ้าแม่เจ้าอยู่พี่
ใส่ให้แม่ซิมเลยดูหั่น ท้ายสุดเออหน้าปานอันเวียดเลย
เกี่ยวกาดมากเลย
แต่สุดไอ้น้องดำปั่นไปส่งโลงศพ
อุ้ยตาย
เออฮ้อนปอกอันนั้น
ปากลายมากเลยทุกคน
หูเรื่องขนาดนอก
สุดยอดอเมริกา
เราไปดูป้าแหล่ดีกว่า
น้องกินไหมกินบ้าง
กินไหน
เฮ้ยจะให้ไปตู้กินบ่เพราะว่าอีน้องบ่กินบ่
ได้บ่
เอา
นมลงมา
เมื่อกี้ไปตู้บอกล่าง
หมาค่อย
นมเป็นรอบ
มันมันแข็ง
ผู้สาวบ้างข้าวหลามขายจังไหนเนาะเอ้ย
ขายเป็นบั้งบ่ได้ขายเป็นอัน
บ้างเท่าไหร่เนาะเอ้ย
บั้งละห้าละสิบเปอร์เซ็นต์แหละ
อ๋อ ขอซื้อในบ้างสองพันกีบได้บ่
สิได้แต่บั้งมัน
<laughs> ใจลายมากเลย เนาะอันนี้ก็เผาข้าวหลามกินใหม่ๆนะทุกคนเนาะ
สิได้แต่บั้งแล้วบ่ได้เข้าดอกสองพันกีบ
ใส่กะทิจักหมื่นนี่
โอ้ เครื่องหมื่น
เว้าแท้ห้าหกกิโลพุ่นน่ะ
ถามมึงถามเป็นหมื่นกูตอบเป็นหมื่นถามเป็นโลกูตอบเป็นโล
ใส่บ้างเขาใส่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 หลายปันใด
ใส่เครื่องกิโลบ่ใส่หลายดอกกินมันหลายบ่ดี
เข่าเด้เข่าเข่าจักโล
ข้าวโลนึงที่บอก
อืม
ข้าวเครื่องโลข้าวโลนึงเผือกโลนึง
อืม ก็ได้หลายอยู่เลยเนาะได้หลายบังอยู่ นี่เข่า
อ่ะอ่ะ กินแบบนี้เลยนี่อ่ะแม่
ใส่กินโซดูปะแหละดู
โอ้ฮ้อน
เอากินบ่ได้บ่
ฮ้อนฮ้อนเอาเสด็จมาแม่
เอิ้นป้าแม่งเอิ้นป้าใบเนี่ยแม่ เอิ้นเอิ้นเนี่ยแม่ตู้ใบกับป้าแม่งอยู่ในนี่
เอาเอิ้นไผ่เอิ้นไผ่โอ้พี่น้องไม่ได้กามามาเด้อมาเด้อข้าวหลาม
อ่าลุงลุง
ข้าวหลามอยู่บ้านห้วยหงเด้อบ่แม่นข้าวหลามอยู่นะดอนนี่นะ
อ่าลุงสอนนะแม่ลุงสอนนะแม่
ว่าสิไปอัน ว่าสิไปเฮ็ดอยู่อันน่ะนาน่ะบ่คูนยังบ่ฮอดยังบ่ถึงเวลาเนี่ยเพราะว่าโควิด
ก็เลยเฮ็ดอยู่
เลยเฮ็ดอยู่บ้านห้วยหงเขาก่อน แล้วโควิดเขาสิไปบ้านโดด
เออ
รวมญาติตัวนั้นรวมญาติต่างหาก
เนาะ
อันนี้รวมครอบครัว
กินแบบมินิมอลไปก่อน น้อยๆไปก่อน
เอาบวงบวงนี่ใส่บวงนะเอาบวงมาตักดูเซอรี่เอาบวงมาให้ป้าเด้อ เอาบวง
โคนบันนี้น้องสิมา อันฟันบ้างข้าวหลามก่อนเนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ ป้าว่าอันมาเฮ็ดได้แล้วแล้วว่ะแล้วสิไปกิน
มันหาผ่าอยู่เห็นบ่อยู่
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะเพราะว่า ปกติก็ไปซื้อกินเอาอยู่แคมทางเพิ่นก็จะปิ้งขายแบบสิเนาะตอนที่ว่าไปนาดอนหรือว่าไปแถวพลหูสินะ บ่อีหลีเขาก็บ่ค่อยได้เฮ็ดขายได้อันนี้เฮ็ดแต่เฉพาะ เฮ็ดแต่เฉพาะช่วงอ่าบุญธาตุหลวงหรือว่าบุญช่วงเฮืออีหยังแบบซี่นะทุกคนข้าวหลามปิ้งไก่สิเนาะช่วงแบบ เกี่ยวข้าวช่วงแบบได้กินข้าวใหม่สินะ อันนี้ก็บ่ได้จัดงานบุญประเพณีเนาะทุกคนเนาะ ได้ข้าวใหม่มาเฮาก็สิมา เฮ็ดกินเองเลย
ได้กินบ่เนาะนี่
จังว่าดีเด้อ
กินจะไม่กินนะ
นี่ โอ้เจ๊เจ๊
จี้นะให้มันกินนะกูบอกข้าวลงหันมันไปกินก็
ปอกเสื้อน้อย
ฮะ
ปอกเสื้อน้อยอยู่ที่ปอกเลือกบาทเดียว
เดียว
เออปอกเสื้อน้อยเปลือกเสื้อน้อยเปลือกปลาลามมันได้ปอกบาทเดียว
กองเสีย
คอยลอกคอยลอก
กองเสียอยู่เบื้องนั่นเนาะ
ปอกเสื้อน้อย
เอาเอา
คอยลอกออกเธอน้อยลอกแห้งแบบนั้นเลย
มีใครจะกินบ้างข้าวหลามไหมคะ ไปโดดจะอีน้องไปคันบ่มีเรียกค่ะ
ล่าสุดไล่หมามาโดดใส่น้องแล้วถูกไหม
ไป กูจะให้มึงแล้วมึงไปโดดขนาดน้องไป
ทัพทีมไม่น่ารักเลยรู้ตัวไหม
อาทิตย์มาไหมอาทิตย์
อ๋อวิธีปอกบั้งข้าวหลามกับบ่ค่อยง่ายเลยต้องได้ซีซีเอาเธอละหน่อยก่อน
บ่ค่อยง่ายอย่างวะบ่ค่อยง่าย
บ่ค่อยง่ายมันบอกกินเนี่ยมันกินอย่างนั้น
กินใส่สตอใส่สตรอเบอรี่อืมกับคำใหญ่เลย
เอาคำนึงมา
เอาไปมาเลยเอาไปเห็นไม้ก็ได้
ญาติของข่อยกินไปเลยลองมาเด้อ
เอ้ยน้องญาติไปหมดเลย
แซ่บข้าวหลามน่าจะกินพวก
หิวเป็นวันนี้ โอ้ยังเหลือหลายบ้างในไหวอยู่บ่น้อง
แม่แม่อัดตัวเด้
ไปยังไปยังลุกขึ้นก่อนไปยัง ไปยังนี่
บ่เป็นทางบ่เป็นทางอันนี้น่ะ
น่ะ
ทางอยู่พูด
คนหลงทาง
ยองไหมยอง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 
แม่ที่ตีเรา
อะ มันไม่อย่างเนี้ย
เธออย่ามาแย่งฉันกินอีกนะคุณ
ใส่โปดซ้ำฟันยังพันแล้วเถื่อ
ว้าว
แล้ว
กินเซนด์วิชง่ายกว่า น้องอย่าเห็นซ้ายเสียดาย
อ่ะบอกละมิเตมาสิไปจกกินเอาเลยซะ นี่
ถึงแล้ว
บอกยังพันแล้วออกมาใส่โปด
ใส่ทะลัก
ใส่ปวดป้าบอกใส่ปวดบาท
เป็นบอ
โอ้บ่รอดละใส่ทะลักละ
ใส่ทะลัก
เอ้ย
เสียดายบ้างบ่ปัดเติมได้อยู่
ข้าวหลามไส้ทะลัก
กินได้อยู่อะมันคือสีดำ
ซื้อไหมข้าวหลามไหม
ๆข้าวหลามซาโค
ใหม่ให้กันมาเลย
อร่อยมากเลย
ให้กั
โอ้ย
มาขอสิลอกตัวสีดำ
ต้องรอเขานะโดย
มาสิลอกตัวสีดำออกไป
ปล่อยให้ไปเลยอ่ะไม่แล้วไปเลย
เออตัวนั้นไปพุ่นลอกออก
คือมาเพลงกันแท้ละวันนี้
บอลอกตัวนี้ออกตัวแม่ลอกตัวสีดำ
โอ้ยเนาะ
ไป
ใส่รักเบิด
เรียบร้อย ไปเท่าทีมไปเอาไปกินข้าวหลามไหมกัน โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม
อันนั้นนะมา
ไปไป let's go
กินมันแม่มันกินข้าวแบบมื้อแรงหรอบ่เขาว่า
โอ้มันใหม่มันใหม่จนเห็นเข่าแล้วเนี่ย
แทนที่แล้วก็
กินข้าว
เป็นอะไรกินด้วยกันกรอกของเขา
โอ้
ถ้าพิมพ์กินข้าวบ่
เอาทางนี้ถ้าออกนะ
อ้ายไหม้ไปแล้วแม่
มันใหม่หลาย
ปีนข้างๆดู
เพื่อซ้ำข้างนี่พอดี
เออ
อันนี้พุ่นน่ะพวกเจ้าจุดให้มันใหม่แบบนี้มันก็ถึงเข่าแล้วเนาะ
เอาว่าแต่ว่าแต่มันเปลือกมันหนาเนาะเออว่าแต่ญาติเดินบ่
อันนี้ก็ให้บักสิงโต
สิงโตได้กำไรอีกแล้ว
อืมผู้กิน
เดี๋ยวอันบักม่วงเออ
เดี๋ยวไอ้น้องอ่ะ
ขามพวกนี้แหละที่ตัด
เออไผสิมาตัดเขาอยากได้เคียงให้เขามาตัดรถ
ที่ตัดอ่ะเออที่บอกคนมาเบิ่งให้
เออบอกเขามาตัดรถให้เขาเอาหนี้เลย
เจ้าเฮ็ดบ้านให้นาง
เป็นคนอีสานนะจ๊ะพี่น้องก็ได้
เออบอกบักเลิศนั่นแหละมันมาตัดให้มันเอาหนี้รถ
ไปนึงไปนึง
มาขายเป็นเม็ดเจ้าจะได้ตัวบาก็เม็ด
แล้วก็เลื่อย
ตัวนากลางก็แพงไปตัวนาแห้งเพงเส้นน่ะซื้ออยู่ที่ได้เที่ยวอัน
มามีดมา
มันหนา
มีดมีดเลยชมพู่
นี่ไม่ตู้ไหม
สู้มีดป้านตู้เลย
มีแต่เจ้าอันนั้นเลยราคาที่ใส่จักเม็ดแล้วเจ้าก็ไปสั่งเขาตัดให้เลยบ่ตัดหลายเทื่อ
แต่
สุดท้ายนะต้องถึงมือมีตู้
พอตุ้ยก่อนนี่เจ้าเบิ่งคางเราต้นเป็นคางเจ้าเจ้าชายผู้เบิ่ง
กับบ่เคยเฮ็ดน้องเขาใส่ไม่ตู้แหละสอนฟันขลาม
ย้อนตอนเจ้าย้อนตอนเจ้าหลังย้อน
โอ้
คือการ์ตูนแอนิเมชั่นแหละชมพู่มันภาคน่ะ
ข้าวข้าวน้ำแดงบนเจียวข้าวไม่ตู้กิน
อู้ยกินอิ่ม
อย่าฟันแหงได้ทางนี้นี่ใส่ปวดแล้วได้ทางนี้ใส่ปวดแล้วได้ปะ
เลยนะ
โอ้ยอย่าไปใกล้พระ
โอ้พี่นาไปไหมสิปิดคลิปไปไหมเอ๊ะเมื่อกี้นี้คือซังเขาอยู่บัดนี้คือมาแพงเขาเลยฮะ
กินเขียดมาเดี๋ยวเมื่อกี้นี้
กินเขียดมาโอ้โหอ่ะพี่นาไปพี่นาไปไหม
นี่ก็สิได้กินแล้ว
คันบ่ฮอดมือแม่ตู้นี่ก็คือสิบ่ได้กินแล้วค่ะน้อยเนี่ยฟันบ่เป็น อ่ะทุกคนตอนนี้ต้องขอตัวไปก่อนเด้อทุกคนเด้อก็ขอขอบใจทุกคนที่มาเข้ามาเบิ่งคลิปนี้จนจบนะ น้องแล้วก็แม่ตู้แล้วก็พี่น้องทุกคนต้องขอตัวไปแล้วถ้าหากว่ามักก็อย่าลืม
ก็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 
ถ้ามาก็ติดต่อมาก็ติดต่อข้าวหลาม <laughs> คันอยากคันอยากข้าวหลามสีมือน้องก็ติดต่อมา
เนาะข้าวหลามสีใหม่ๆที่ติดต่อมาได้นะ
ห้าถึงก็แปดหก
อ่ะตอนนี้ต้องขอไปแล้วต้องขอตัวไปแล้วเด้อทุกคนเด้อเนาะจังไหนกับซีฮอตวันหวยออกแล้วขอขออวยพรใจให้ทุกคนนั้นถูกหวยรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามรางวัลข้างเคียงขอให้เฮงๆมันๆนะทุกคนเด้อไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเนี่ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทันทีมบ๊ายบาย
มันหมานเฮง เฮงเฮงๆบ๊ายบายบ๊ายบาย
ย
กินแล้ว ก็แรกคั่วมีแต่บอก
ผักขาแล้วสิแก่แล้วบ่มีไผเด็ดมา
เบิ่งหนังไม่ทันอ่ะ
เอาคนจีเฮก
โอ้ย
ไอ้น้องไอ้น้อง นี่เป็นกระเป๋าชาแนลไม่เคยเห็นกระเป๋าชาแนลมาก่อน
ได้กินบ่เอิ้นผู้สาวอันนี้
มันใหม่มันจะแซ่บ
อืม
ยังน้ำก็เฮีย
แล้ว